สวัสดีค่ะ วันนี้ Pantry Pat จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กช็อกโกแลตสูตรนุ่มฉ่ำ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องตีกันเลยนะคะ รับรองว่าสูตรนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลย ทำได้ง่ายๆนะคะ แค่เพียงเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat เอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสูตรดีกันค่ะ และสูตรของแพทนะคะ ก็จะเขียนเอาไว้ใต้คลิปเช่นเดิม อย่าลืมกดดูด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะบอกได้เลยว่าทำง่ายแล้วก็ตัวซอสช็อกโกแลตเนี่ยเป็นคัสตาร์ดช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งไม่ต้องใช้เครื่องตีไม่เลี่ยน เข้ากันดีกับเนื้อเค้กนุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะแพทก็จะใช้พิมพ์ขนาด สอง ปอนด์ ขนาดเค้กเนี่ยจะออกเป็นขนาด สอง ปอนด์นะคะ ซึ่งมีความกว้างของเส้นผ่านศูนย์กลางพิมพ์อยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรานำมาทาด้วยเนยหรือว่าน้ำมันบางๆ แล้วใช้กระดาษไขนะคะ ตัดเป็นวงกลมนะ แล้วก็รองด้านล่างกันติดค่ะ เค้กตัวนี้ต้องรองกระดาษไขนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดกระดาษไขเป็นแนวยาวนะคะ มาพันรอบๆให้ทั่วเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด สอง พิมพ์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำเนยนะคะ เป็นเนยจืดละลาย มาผสมกับนมนะคะ ก็คือเรานำเนยเนี่ยเข้าไมโครเวฟหรือว่านำมาต้มนะคะ ด้วยไฟอ่อนจนละลายแบบนี้ เสร็จแล้วก็ผสมกับนมจืดทันทีนะคะ เราพักเอาไว้ค่ะ นำอ่างผสมนะคะ ใส่น้ำร้อน แล้วก็ร่อนผงโกโก้ค่ะ ลงไปในอ่างผสมได้เลย เราก็จะ คนผสมนะคะ น้ำร้อนกับโกโก้เนี่ย จนกว่าโกโก้ของเราจะละลายดีค่ะ ตัวนี้เนี่ยแพทใช้เป็นดัชโกโก้นะคะ เป็นโกโก้เข้มข้น รสชาติก็จะอร่อยนะคะ เข้มข้น แล้วก็สีเนี่ยจะสีเข้ม ทำให้เค้กของเรามีสีสันสวยงามค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายละเอียดนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ในขั้นตอนของการผสมเนื้อเค้กเนี่ย เราจะไม่ตีแรงจนเกิดฟองอากาศเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อเค้กของเราเนี่ยพรุนแล้วก็ไม่สวยงามค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เติมไข่ไก่สดลงไปค่ะ คนเบาๆนะคะ จนไข่ของเราเนี่ยเข้ากันดีกับส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะไม่ตีจนเกิดฟองมากนะคะ ค่อยๆคนไปในทางเดียวกันค่ะ จนเห็นว่านี่นะคะ ส่วนผสมก็จะเหลวแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนำส่วนผสมที่เป็นโกโก้เนี่ยใส่ลงไปในเนยและนมที่เราผสมเอาไว้แล้ว คนให้เข้ากันดีค่ะ เราก็จะแบ่งใส่แค่เพียงประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ เพื่อให้เนยของเราเนี่ยเข้ากันดีกับส่วนผสมอื่นๆ ต่อมานะคะ แพทก็จะนำแป้งเค้ก แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดา คนผสมกันในอ่างนะคะ จนเข้ากันดี เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมาร่อนค่ะ แบ่งร่อนสามครั้งนะคะ ลงไปในของเหลวที่เป็นผงโกโก้อันนี้นะคะ สลับกับนมเนย ก็คือจะเริ่มจากแป้งและตามด้วยนมเนยนะคะ สุดท้ายเนี่ยจบด้วยแป้งค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อนะคะ คนเบาๆแบบนี้ จะไม่คนนานนะคะ เพราะว่าเนื้อเค้กของเราจะเหนียว แต่ว่าคน ตะล่อมแบบนี้เนี่ย จนกว่าจะไม่เห็นผงแป้งขาวๆ แล้วก็ไม่ให้แป้งเนี่ยดูเป็นเม็ดเกินไปนะคะ ก็จะเติมของเหลวลงไปที่เราผสมเอาไว้ทีละส่วนค่ะ แล้วก็คนพอให้ของเหลวเนี่ยเข้ากับเนื้อ หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยผงแป้งนะคะ รอบที่สอง แล้วก็ตะล่อมค่ะ ก็ค่อยๆคนเบาๆ แต่ว่าให้ตัวแป้งเนี่ยละลายดีนะคะ แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อน พอหมดผงแป้งนะคะ เราก็สลับใส่เป็นของเหลวอีกนะคะ เทให้หมดเลยค่ะ เราจะสลับนะคะ โดยการเริ่มจากแป้ง แล้วก็เป็นของเหลว แล้วก็จบด้วยแป้งค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ก็เป็นแป้งรอบที่สามนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะคนจนกว่าจะมั่นใจว่าแป้งของเราเนี่ยไม่เป็นเม็ด ไม่เป็นก้อนนะคะ ก็จะตะล่อมนะคะ ใช้ตะกร้อเนี่ยค่อยๆคนรอบๆ แล้วก็ปาดก้น คอยปาดก้นอ่างด้วยนะคะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ยังสังเกตว่าเนื้อเค้กของเราเนี่ยยังมีเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ไม้พายนะคะ มาช่วยได้ ขั้นตอนที่เราใช้ไม้พายเนี่ยเราจะปาดก้นอ่างนะคะ ให้ลึกเลยนะ แล้วก็คอยเกลี่ยค่ะ คอยดูว่าตรงไหนที่แป้งเนี่ยยังเป็นเม็ด เราก็ค่อยๆปาดแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยของเหลวลงไปให้ค่อยๆแตกตัวนะคะ ให้แป้งเนี่ยค่อยๆแตกตัว สังเกตว่าเนื้อเค้กของเราเนี่ยยังมีฟองอากาศให้เพื่อนๆเนี่ยวนอ่างนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้ ตัวฟองอากาศจากข้างในนะคะ จะค่อยๆไปที่ตรงอ่าง ตรงข้างๆอ่างขอบอ่างนะคะ แล้วตัวฟองอากาศเนี่ยก็จะแตกตัวออกค่ะ แล้วก็ใช้พายนะคะ ตะล่อมอีกทีนึง หลังจากนั้นนะคะ เราก็เท batter ลงไปในพิมพ์นะคะ เราจะแยกพิมพ์เป็นสองพิมพ์ โดยใส่ batter ลงไปเท่าๆกันค่ะ ปริมาณอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ กรัมต่อพิมพ์ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ กระแทกพิมพ์ สองถึงสาม ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มนะคะ ไล่ฟองอากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านใน ก็วนๆนะคะ ส่วนที่มีฟองอากาศขึ้นมา แล้วก็ให้ได้เนื้อเค้กที่ดูสวยงามค่ะ แพทก็จะนำเข้าไปอบนะคะ เตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ไฟบนล่างนะคะ ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนอบนะคะ จนกว่าจะได้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เสร็จแล้วเนี่ยนำไปอบนะคะ ที่ชั้นกลาง ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเตาอบเพื่อลองเช็คความสุกของเค้กนะคะ ใช้ไม้จิ้มเนี่ยลองจิ้มตรงกลาง ถ้าเกิดไม่มีเนื้อเค้กหรือว่าไม่มีเค้กแฉะๆติดขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ถ้ายังมีความแฉะอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆอบต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพราะว่าถ้าอบนานกว่านี้เนี่ยเค้กเราก็จะแห้งได้ค่ะ พอเราอบเค้กเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยตัวเนื้อเค้กเนี่ยไว้ในพิมพ์จนกว่าตัวเนื้อเค้กเนี่ยจะเริ่มอุ่นนะคะ เริ่มคลายความร้อนออกมา แล้วเราจึงจะนำเค้กออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็พักไว้จนกว่าจะเย็นตัวดีค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูวิธีการทำช็อกโกแลตคัสตาร์ดครีมกันค่ะ เริ่มจากผสมของแห้งนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ผงดัชโกโก้ หรือว่าโกโก้สูตรเข้มข้นนะคะ ร่อนนะคะ ผสมกับน้ำตาลทรายให้เข้ากันดี ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ วิธีนี้นะคะ เราจะผสมแป้งข้าวโพดเนี่ยจนเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำตาลทรายและผงโกโก้ จะช่วยให้ตัวแป้งเวลาที่เรานำไปต้มนะคะ ไม่เกาะกันเป็นก้อนค่ะ ตามด้วยนมนะคะ ค่อยๆเทช้าๆ แล้วก็ ผสมนะคะ ใช้ตัวตะกร้อเนี่ยคนผสมให้เข้ากันดีด้วย แล้วก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างนะคะ รวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วจึงจะนำไปตั้งไฟค่ะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ไฟค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ ระดับกลางไปทางอ่อน เพื่อที่ไม่ให้ตัวก้นเนี่ยไหม้ไปก่อนนะคะ ต้มประมาณ สองถึงสาม นาทีจนส่วนผสมเนี่ยเริ่มอุ่นนะคะ ก็ให้ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปค่ะ เราจะไม่รอจนกว่าหม้อจะร้อนนะคะ แล้วจึงเติมช็อกโกแลต เพราะว่าจะทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยแตกตัวได้ค่ะ เราก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆคน พอส่วนผสมเนี่ย เริ่มร้อนนะคะ แต่ว่ายังไม่เดือดนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ย ตักใส่ถ้วยนะคะ แบ่งมาหนึ่งถ้วย เสร็จแล้วเนี่ยเทใส่ไข่แดงนะคะ ที่เราแยกเอาไว้แล้วค่อยๆตีนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ตี แล้วเราก็เทส่วนผสมนี้นะคะ กลับเข้าไปในหม้อ ระหว่างที่เราตีไข่แดงเนี่ยให้เพื่อนๆยกหม้อออกจากไฟด้วยนะคะ เพราะว่าก้นเนี่ยอาจจะไหม้ได้ ให้เราเนี่ยหมั่นคนตลอดเลยนะคะ ไม่ทิ้งเอาไว้นาน ใช้ตะกร้อมือค่ะ คนต่อ สังเกตได้ว่าตัว ซอสเนี่ยจะเริ่มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมีลิ่ม ให้เพื่อนๆใช้ตะกร้อมือเนี่ยหมั่นคนนะคะ ไปทางเดียวกัน สลับกับไม้พายค่ะ คอยใช้ไม้พายเนี่ยขูดตรงขอบขอบก้นนะคะ ที่ตัวตะกร้อเนี่ยไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าจะมีเศษของช็อกโกแลต แล้วก็ผงโกโก้ไปติดได้ค่ะ สลับใช้ไม้พายแล้วก็ตัวตะกร้อมือนะคะ จนกว่าจะเห็นว่าตัวซอสเนี่ยเริ่มเดือดนะคะ เราจะเห็นว่ามีเป็นฟองนะคะ ใหญ่ๆตรงกลางหม้อแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะข้นดีนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เป็นก้อนหรือว่าเป็นลิ่มนะคะ ยกลงจากเตาค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อเนี่ยคนอีกประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อให้ตัวซอสเนี่ยคลายร้อนนะคะ แล้วตามด้วยเนยค่ะ ใส่เนยจืดลงไปค่ะ คนจนกว่าเนยจืดของเราจะละลายนะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ คนให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันไม่เป็นลิ่มนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้พลาสติกแรปนะคะ ปิดหน้าของตัวซอสเอาไว้ แล้วก็ทิ้งเอาไว้จนกว่าจะเย็นตัว แล้วจึงจะนำไปแต่งหน้าขนมได้ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถแช่เย็นได้นะคะ เขาก็จะเซ็ตตัวขึ้นก่อนใช้นะคะ ถ้าอยากให้เหลวเหมือนเดิมก็ให้เอานำมาวางไว้บนอ่างน้ำร้อนก็ใช้ได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูกันวิธีการทำ chocolate ganache นะคะ เพื่อที่จะตกแต่งเค้กของเราต่อค่ะ ให้นำวิปปิ้งครีมนะคะ เข้าไมโครเวฟทีละ สามสิบ วินาที จนกว่าจะเริ่มมีควันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนำมาเทใส่ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แล้วทิ้งเอาไว้ หนึ่ง นาที จึงจะสามารถคนได้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคนจากตรงกลางนะคะ จนกว่าช็อกโกแลตและวิปปิ้งครีมเนี่ยจะผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเนื้อเนียนแล้วก็มีความวาวแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็จะได้เนื้อที่เข้มข้นแบบนี้เป็นอันเสร็จค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ปิดฝาเอาไว้นะคะ แล้วนำเข้าตู้เย็นค่ะ จนกว่าจะเย็นตัวดีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้ตะกร้อมือค่ะ ตีจนกว่าจะขึ้นฟู ใช้เวลาไม่นานค่ะ แค่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เราจะตีแค่ให้พอตั้งยอดค่ะ เพื่อที่เวลาที่เรานำไปบีบเนี่ย ก็จะเป็นทรงสวยงามค่ะ นี่ก็จะได้ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ จะไม่ตีไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้แตกตัวได้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปเข้าตู้เย็นทิ้งเอาไว้อีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วจึงนำมาตกแต่งเค้กที่เย็นแล้วค่ะ วิธีการแต่งหน้าเค้กนะคะ เราก็จะเตรียมแป้นหมุนเค้กค่ะ รองด้วยแผ่นรองเค้กอีกทีนะคะ ตามด้วยตัวกระดาษไขค่ะ แพทจะวางเป็นสี่มุมนัดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็วางเค้กลงไปบนครีมที่เราจุดเอาไว้กันเค้กเลื่อนนะคะ เราก็จะปาดหน้าเค้กที่นูนๆ ให้มีความเรียบเสมอกัน หลังจากนั้นนะคะ ใช้ chocolate ganache ที่เราแช่เย็นเอาไว้นะคะ มาบีบนะคะ ตรงส่วนที่เป็นขอบให้ตั้งขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเราต้องการทำตัวขอบนะคะของเค้ก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นเข้ากันดีกับซอสตัววิปเอ่อคัสตาร์ดเค้กมากๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เทตัวซอสนะคะ ที่เป็นช็อกโกแลตคัสตาร์ดครีมลงมา ใช้ประมาณสอง สองทัพพีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ใช้ spatula นะคะ ตั้งฉากนะ หรือว่าเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เราจะหมุนตัวแป้นนะคะ ทวนเข็ม ก็คือหมุนตัวแป้นเนี่ย ทวนเข็มนาฬิกา หรือว่าไปคนละทางกับตัว spatula ที่เรากวาดนะคะ หรือว่าปาด ให้พอเรียบแล้วก็มีความเสมอกันนะคะ แล้วจึงจะนำเค้กอีกก้อนหนึ่งเนี่ย มาวางทับค่ะ จัดทรงให้เท่ากันดี ให้เข้ากันแล้วก็กดเบาๆให้ติดกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็บีบครีมตัว chocolate ganache นะคะ ตรงขอบๆให้เต็มเลยนะ เพื่อที่เราจะปาดนะคะ ให้ได้ขอบที่สวยงามที่มีความเท่ากันดีค่ะ เราก็ใช้สเปตูล่านะคะ ตั้งฉากแล้วก็ปาดค่ะ ตัวครีมนะ ให้เรียบเนียนดีเลย โดยการใช้มืออีกมือเนี่ยหมุนแป้นนะคะ ไปอีกทางหนึ่ง แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้นำครีมคัสตาร์ดนะคะ ช็อกโกแลตคัสตาร์ดครีม ตักมาอีกประมาณสอง สองทัพพีนะคะ ใช้ไม้พายตัก สองสาม ครั้งเนี่ย ให้พอเต็มหน้านะคะ แล้วเราก็ใช้สเปตูล่าเนี่ยที่เช็ดสะอาดดีแล้วนะคะ ตั้งฉาก ค่อยๆปาดค่ะ หมุนนะคะ ไปทางที่ถนัด แล้วก็หมุนตัวแป้นเนี่ยทวนไปอีกทางหนึ่งค่ะ ให้หน้าเนี่ยพอเรียบนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหน้าที่เรียบเนี่ย เราก็สามารถหมุนนะคะ แล้วก็แต่งให้หน้าเรียบได้นะคะ ตัวครีมนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้นำเข้าตู้เย็นนะคะ เราก็สามารถปาดหรือว่าตกแต่งได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เป็นคลื่นวงกลมแบบนี้นะคะ ก็ใช้ปลายนะคะของสเปตูล่าเนี่ยจรดแล้วก็หมุนนะคะ ได้แบบนี้เลย นำไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย หรือจะปาดขอบทันทีเลยก็ได้ค่ะ ใช้ครีมคัสตาร์ดเค้กนะคะ ที่ที่เหลือเนี่ยเราค่อยๆนำมาปาดนะคะ ให้เป็นแบบเรียบก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆชอบลวดลายนะคะ ที่มีความมินิมอลหรือว่าแตกต่างจากคนอื่นเนี่ย ก็นำมา ทำเป็นลวดลายนะคะ นำคัสตาร์ดเนี่ย มาค่อยๆแต้มค่ะ ให้เป็นทางเฉียงขนานกันไปแบบนี้นะคะ ปัดขึ้นเรื่อยๆ ซ้อนกันไปนะคะ ให้มีความสม่ำเสมอ ก็จะได้ความสวยงามแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อให้ตัวซอสเนี่ยเริ่มเซ็ตตัวประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วจึงนำมาแต่งหน้าได้ค่ะ ก็สามารถตกแต่งหน้านะคะ ให้มีความมินิมอลนะ คือเราจะไม่ใส่ท็อปปิ้งลงไปเยอะนะคะ เพราะว่าตัวซอสเนี่ยจะมีความแบบลาวานิดๆนะคะ คือไม่ได้แข็งเหมือนกับบัตเตอร์ครีมซะทีเดียวนะคะ ก็สามารถตกแต่ง ลวดลายด้วย chocolate ganache หรือว่าจะเป็น ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เป็นผลไม้ต่างๆแบบนี้ก็ได้เลย แพทก็จะแต่งแค่เป็นแบบครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็ไม่ลงน้ำหนักลงไปมากค่ะ บีบ chocolate ganache นะคะ เพื่อสร้างลวดลาย แบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แถมบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยอร่อยทำขายได้เลยนะคะ แล้วตัวเค้กนะคะก็มีความนุ่มฉ่ำเข้ากันดีกับซอสช็อกโกแลตคัสตาร์ดครีมนะคะ กับ chocolate ganache นะคะ เรามาดูเนื้อเค้กด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะ ตัวเนื้อเค้กด้านในนะคะ ก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ชุ่มฉ่ำจะไม่ได้แห้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆอบในเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จะได้เนื้อเค้กที่นุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลย ยังไงอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตามช่องย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ